สวัสดีครับผมนายไพศรีบัวนะครับเจ้าที่ดับเพลิงประตูช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่นะครับผู้หญิงกำลังถอยรถแล้วบริเวณนั้นเป็นทางลาดชันนะครับ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ลูกค้าคนนี้มาพักผ่อนที่รีสอร์ทเชิงเขาครับ ก็ทำของตกกลางถนนก็เลยจะถอยรถจอดเพื่อลงมาเก็บของครับ พอถอยไปถึงทางที่ไม่ลาดแล้วครับก็ลงจากรถมาเก็บของครับอ้าวประตูรถก็ไม่ได้ปิดเดี๋ยวเราก็ลงมาเก็บของแป๊บเดียวเราก็จะเข้ารถแล้ว อ้าวเฮ้ยเฮ้ยรถไหลรถไหลรถไหลเฮ้ยเจ๊เจ๊รถไหลรถไหลดันไว้ดันไว้ประตูปิดแล้วเปิดประตูเดี๋ยวนี้เปิดประตูประตูเปิดแล้วคนปัง จบกันเลยเจ๊เอาไปดูกันอีกทีครับว่าเจ๊เนี่ยเขาโดนเข้าไปยังไง นี่เปิดประตูลงมาไม่ได้ปิดเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับขึ้นไปเก็บของก่อน <laughs> เอาเฮ้ยรถไหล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 แล้วดันดันดันประตูปิดจะเปิดประตูประตูเปิดแล้วชนปัง นอกจบเลย หลับให้สบายนะเจ๊ไหนๆก็มาพักผ่อนแล้วหลับให้ยาวเลยเจ๊
ดึกแล้วคุณคะ หมดเวลา ขอลา
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ทำของหล่นไว้ก็เลยลงมาเก็บ แล้วแกไม่ดึงเบรกมือไว้แล้วทำให้รถไหลนะครับลงมาโดนที่ตัวแต่ไม่เป็นไรมากครับอยากจะบอกผู้ขับขี่นะครับ เวลาจอดรถนะครับควรระมัดระวังยิ่งเป็นบริเวณทางลาดชันนะครับยิ่งต้องใส่เบรกมือไว้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ
ขอขอบคุณคุณอโนไทยศรีบัวเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสถานีดับเพลิงช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่เรื่องรถไหลชนเจ๊